ที่วางเรียงรายอยู่ตรงนี้
ครับ
พี่เล้งบอกว่าจริงๆแล้วเรามีขายแบบเป็นเซตด้วย
ใช่ครับ เราจะมีเซตตั้งแต่เริ่มต้น 399 บาท 499 999 หรือ 1,299 ครับ
นะครับซึ่งที่นำมาในวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่ามีอะไรบ้างแล้วเราต้องเลือกยังไง สามสีรีวิววันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามซอยพุทธบูชา 43 แขวงบางมดเขตทุ่งครุนะครับกับพื้นที่ที่เป็นอเวนิวในการรวบรวมร้านอาหารอร่อยๆไว้มากมาย ซึ่งคนแถวนี้เขาจะเรียกที่นี่กันว่าเวิ้งฟาร์มรักเนื่องจากว่ามีร้านฟาร์มรักตั้งอยู่หน้าสุดของอเวนิวนะครับแต่วันนี้ผมไม่ได้พาคุณผู้ชมมารีวิวร้านฟาร์มรักแต่อย่างใดแต่ผมพามาที่นี่ครับกับร้านอาหารอีสานฟิวชั่นนะครับที่เขาตั้งใจนำเสนออาหารอีสานในรูปแบบสากลกับร้านสากลนครครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่เล้งครับเจ้าของร้านสากลนครสวัสดีครับพี่เล้งครับ
สวัสดีครับ
จริงๆแล้วเราเคยเจอกับพี่เล้งมาแล้วนะครับเพราะว่าในเวิ้งตรงนี้อย่างที่บอกไปว่าคนแถวนี้จะเรียกกันว่า
เวิ้งฟาร์มรักครับ
เวิ้งฟาร์มรักเนื่องจากว่าร้านฟาร์มรักอยู่ข้างหน้าอเวนิวสุดเลย
ใช่ครับ
ซึ่งร้านนั้นก็เป็นร้านของพี่เล้งเอง
ใช่ครับผม
แล้วเราก็เคยมาถ่ายสามสีรีวิวไปแล้วนะครับซึ่งพี่เล้งดูแลร้านที่อยู่ในเวิ้งตรงนี้ทั้งหมด3ร้านด้วยกัน
ใช่ครับ
ก็คือฟาร์มรัก
มีฟาร์มรักครับมีแจ่วแจ๋วชาบูบุฟเฟ่
แล้วก็นี่คือร้านล่าสุดเลย
ใช่ครับ ร้านสากลนครครับ
สากลนครเปิดมานานเท่าไหร่แล้วครับพี่เล้ง
เปิดมา 1 ปีขึ้นปีที่ 2 ครับผม ลูกค้าเนี่ยเขาอยากทานอะไรที่มันมีรสชาติแซ่บๆ แล้วก็อยู่ในห้องแอร์
ครับ
เราก็เลยนำที่ลูกค้าเนี่ยเขาต้องการ บวกกับว่าตัวเองเป็นคนชอบทานอาหารอีสานด้วยก็เลยไปดูว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่พอจะนำมา
ครับ
present ให้กับคนกรุงเทพได้ริมรสถึงรสชาติอาหารอีสาน
อืม อืม
ก็เลยไปเจอจังหวัดสกลนคร เมนูไก่ย่างพังโคน ซึ่งเป็นเมนูขึ้นชื่อของจังหวัดสกลนคร
ครับ
คนกรุงเทพอ่ะจะต้องได้ทานอาหารที่เป็นท้องถิ่นของจังหวัดสกลนครครับผม
อืม
แล้วก็เลยเกิดเป็นชื่อร้านสากลนคร
มันไม่ใช่อาหารพื้นๆที่แบบเรากินกันแบบทั่วไปแต่มันเป็นอาหารรสชาติอีสานที่คนเมืองสามารถจะกินได้
ถูกต้องครับ
เป็นฟิวชั่นมากขึ้นนะครับซึ่งที่นำมาในวันนี้นี่บอกว่าเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ ร้านเรามีเกือบ200 เมนูครับผม
โอ้โหเกือบ 200 เมนูนะครับและที่สำคัญคุณผู้ชมครับหลายคนมาการันตีความอร่อยที่นี่ไปแล้วนะครับแล้วก็หนึ่งในที่
ใช่ ครับ
ยกระดับแล้วก็เป็นการยอมรับให้กับร้านนี้นั่นก็คือการถูกเลือกให้เป็นร้านไทยเซเล็ก
ใช่ครับผม
ของกระทรวงพาณิชย์นะครับซึ่งปกติแล้วกระทรวงพาณิชย์จะเขาไปเลือกร้านอาหารไทยมีมาตรฐานขนาดไหนอาหารรสชาติอร่อยหรือเปล่านะครับถ้าได้มาตรฐานของเขาจะถูกเลือกให้เป็นไทยเซเล็ก
ถูกต้องครับ
ซึ่งสากลนครคือหนึ่งในนั้น
ใช่ครับ
ที่วางเรียงรายอยู่ตรงนี้พี่เล้งบอกว่าจริงๆแล้วเรามีขายแบบเป็นเซตด้วย
ครับ ใช่ครับ เราจะมีเซตตั้งแต่เริ่มต้น 399 บาท 499 999 หรือ 1,299 ครับ
นะครับซึ่งที่นำมาในวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่ามีอะไรบ้างแล้วเราต้องเลือกยังไงมาไล่ไปทีละเมนูกันก่อนดีกว่าครับพี่เล้งครับ
ได้เลยครับ
มาที่นี่สิ่งที่ต้องสั่งเลยคืออะไรฮะ
ส้มตำครับผม
ซึ่งวันนี้จัดมาเป็นตำถาด
เป็นตำถาดป่าครับ
ปลา
ใช่
ในนี้ก็จัดมาเต็มเลยไม่ว่าจะเป็น
หมูยอไส้กรอกแคบหมูหรือว่าข้าวเกรียบครับผม
ครับ ครับที่สำคัญคือนี่หอ
อา
ยเชอรี่
หอยเชอรี่ครับ
ที่แบบขาดไม่ได้ของตำป่านะครับขออนุญาตชิมไปด้วยนะพี่เล้งฮะ
ใช่ครับ ได้เลยครับผม
เนี่ยตำป่านะครับ คือรสชาติแบบ ไม่ได้ดุปลาร้าจนเกินไปแต่มีกลิ่นมีความหอมมีความละมุนที่ปลาร้าไม่ได้เหม็นนะฮะแล้วที่สำคัญคือตัวหอยเชอรี่วันนี้ผมบอกเมื่อกี้ไม่มีกลิ่นเลยได้กลิ่นอย่างเดียวคือกลิ่นสมุนไพรคือมันต้องผ่านการต้มกับสมุนไพร
ครับ ถูกต้องครับ
เพื่อดับคาวเขาอะนะฮะแล้วก็แน่นอนคุณเลือกได้เลยว่าคุณจะแบบท็อปปิ้งกับอะไรได้บ้างเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นถั่วงอก
ใช่
ไหลบัวต่างๆก็เสิร์ฟกันมาแบบจัดเต็มนะครับนี่คือตำป่าจริงๆแล้ว
ใช่ครับ
เมนูตำของเราเยอะขนาดไหนพี่เล้ง
โอ้ส้มตำของเราก็มีประมาณ10-20เมนูได้
ถัดจากเมนูตำเป็นอะไรดีฮะ
เป็นเมนูเริ่มต้นแล้วกันเป็นเมนูน้ำตกคอหมูย่างครับผม
นะฮะคือชิ้นใหญ่มากเอาจริงเป็นคอหมูย่างที่แบบ มาแล้วแบบฉ่ำๆชิ้นใหญ่มากนะครับ
คอหมูย่างของผมเนี่ยจะเป็นคอหมูย่างคอหมูแท้นะครับแล้วก็มันน้อยลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าจะอยากได้มันน้อยหรือว่ามันเยอะครับผม
อร่อยมากหมูนุ่มมากมันมาแบบละมุนกลมกล่อมมันมากลมๆอ่ะรสชาติมันเป็นกลมๆไม่ได้เปรี้ยวโดดเค็มโดด
อา ใช่
เผ็ดโดด
ครับ
อันนี้คือความตั้งใจเลยไหมพี่เล้ง
ใช่ครับเราก็ทำการสอบถามลูกค้าแล้วว่ารสชาติที่ลูกค้าต้องการเนี่ยประมาณไหนเราถึงจะออกเป็นรสชาตินั้นๆใช่
โอ้โหนี่ทำการบ้านถึงขั้นแบบรสชาติของอาหารเลยนะสุดยอดนะอันนี้อร่อยมากแล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับผักชีลาวนะครับกินก็แบบจะหอมๆอบอวลอยู่ในปากนะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ
อ่ะเมนูน้ำตก
ต่อมาจะเป็นเมนูปลาทับทิมคั่วพริกเกลือครับผม
อันนี้ไม่เชิงว่าอีสานซะทีเดียวนะครับเป็นแบบว่าอาหารไทยก็มีเหมือนกัน
ใช่ อาหารไทยใช่ครับที่ร้านเราเนี่ยจะใช้เป็นปลาไซซ์1กิโลกรัมครับ
ขนาดนี้
ใช่
1 กิโลเลยนะฮะเป็นการทอด
เป็นการทอดครับแล้วนำมาคั่วพริกเกลืออีกครั้งหนึ่งครับ จะทานเปล่าๆก็ได้หรือจะทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟูดก็ได้ครับผม
เขามาแบบกำลังพอดีแบบเวอร์ชันที่สามารถกินเล่นก็ได้
ครับ
หรือกินกับข้าวก็อร่อย
ถูกต้องครับ
ถ้าคุณอยากให้มันมีรสชาติเพิ่มเติมคุณก็จิ้มซีฟู้ดไปเหมือนที่พี่เล้งบอกอร่อยแล้วเนื้อปลาคือสด
ครับ
แน่น ไซส์ขนาดนี้อร่อยมากนะครับไม่ควรพลาดที่จะสั่งนะครับ
ใช่ ครับ
นี่ข้างๆกันดีกว่าฮะ
ข้างๆกันจะเป็นเมนูยำผักหวานป่าครับผม
ผักหวานป่า
ใช่ครับ
ผักหวานที่ไปใส่แกงเห็ดอะไรเนี่ยเหรอฮะ
ถูกต้องครับ
ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับจริงๆผักหวานแพงมากนะคุณผู้ชมคนอีสานจะเอาไปแกงใส่เห็ดแกงใส่ไข่มดแดงเลยแต่ที่นี่เอามา
อา ถูกต้อง เอามาชุบแป้งทอดลูกค้าท่านไหนที่ไม่ชอบทอดเราก็มีเป็นแบบลวกครับผม
แต่นี่คือผักหวาน
ครับ
ซึ่งเป็นแบบผักพื้นบ้านของอีสานนะฮะ โอ้โห อร่อยอ่ะอันนี้อร่อยมาก
ขอบคุณครับ
เราต่อที่ไหนดีฮะ
อ่า
นี่เดือดแล้ว
จุ่มก่อนดีกว่าครับ
น้องเดือดรอแล้วนะครับเมนูจุ่มจริงๆอย่างที่บอกไปว่าพี่เล้งเขาเปิดร้านแจ๋วแจ๋วชาบู
ใช่ ใช่ครับ
อยู่ฝั่งตรงข้ามเนี้ยนะฮะฝั่งตรงข้ามสากลนครแต่แน่นอนพอมันเป็นร้านอาหารอีสานมันก็ขาดไม่ได้นะพี่เล้งเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
อุ้ยแล้วผักคือให้มาหลากหลายมากๆนะฮะนี่คือยอดอ่อนทานตะวันนี่แล้วก็จะมีเป็นแบบเซตหมูจริงๆแล้วมีเป็นจิ้มจุ่มหมู
ใช่ ใช่ครับมี
อย่างเซตหมูอันนี้เฉพาะเซตหมูราคาเท่าไหร่
159 บาทครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเซตปลาจุ่ม
เซตปลากระพงนะครับจะอยู่ที่399บาทครับผม
ฮะ
จะเป็นปลากระพงไซส์1กิโลกรัมเนื้อเนี่ยจะมีรสชาติหวานแล้วก็ นุ่มกำลังดีครับ อืม
เดี๋ยวผมลองที่หมูก่อนแล้วกันนะครับอันนี้เราต้องกินกับน้ำจิ้มอะไรฮะพี่เล้ง
ได้เลยครับ น้ำจิ้มจะซีฟูดก็ได้ครับ
แล้วแต่เลย
ใช่ครับ
อันดับแรกเลยคือหอม
<chuckles>
หอมสมุนไพร
น้ำซุปเราก็ใส่สมุนไพรเต็มที่ครับ
หัวอร่อยคือเห็นเครื่องสมุนไพรลอยๆตอนแรกอ่ะอันนั้นแค่ผมว่าน่าจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่มันมีที่มันประกอบอยู่ในน้ำซุปด้วยอีกอ่ะ
ใช่ครับ
ทุกคำมันคล่องคอแล้วมันจะอร่อยมากจริงๆซึ่งน้ำซุปนี้สามารถกินได้กับทั้งเซต
เซตหมูเซตเนื้อหรือว่าเซตปลาก็ได้ครับ
หมู ที่สำคัญเวลากินปลาจุ่ม ขิงเนี่ยขาดไม่ได้
ใช่ครับ
คือใส่ขิงลงไปด้วย
อา
ใส่ขิงลงไปด้วยนะฮะนี่
<chuckles> อืม
พี่เล้งมันอร่อยมากอันเนี้ย
แล้ว <chuckles> เซตปลาเนี่ยถ้าใส่ขิงลงไปในน้ำซุปเนี่ยทำให้ปลาเนี่ยมีรสชาติที่หวานขึ้นแล้วก็หอมขึ้นครับดับคาวได้ด้วย
ใช่แล้วกินกับ
อา
ซีฟู้ด
จะเป็นซีฟูดก็ได้หรือเป็นเต้าเจี้ยวขิงก็ได้ครับผม
ขอเป็นเต้าเจี้ยวขิงดีกว่านะฮะเต้าเจี้ยวขิงนะฮะปลาจุ่มต้องกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะฮะ โห
<chuckles> เป็นไงครับ <chuckles>
หมดไม่รู้จะบรรยายว่าอะไรอร่อยมาก feel เหมือนซาซิมิอ่ะ
อา <chuckles>
นะ มันสะอาดมันหอมมันหวานขนาดนั้นเลยนะฮะอุ้ยอร่อยมาก
ครับ ขอบคุณครับ
ด้านนู้น
อาตรงนี้เลยเนี่ยจะเรียกว่าอีสานกายะครับอีสานกายะมาจากคำว่าอีสานบวกอิซากายะก็คือยากิโทริสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยเสียบไม้ย่าง พอมารวมกับรสชาติของอีสานเลยรวมกันเป็นอีสานกายะครับ
อิซากายะแบบญี่ปุ่นก็คือด้านหลังตรงนั้นเป็น
ใช่
feel แบบว่าบาร์เล็กๆ
ใช่ <chuckles>
street food ของญี่ปุ่น
ครับ
ตามร้านก็แล้วแต่ว่าเขาจะสั่งอะไรมีเครื่องดื่มมีอะไรอาหารอะไรง่ายๆ
ถูกต้อง ใช่ครับ
อันนี้ก็ปรับมาเป็นอีสานกายะ
ใช่
อี <laughs> สานกายะของเรามีอะไรบ้างครับวันนี้
มีที่เห็นนะครับจะมีสันคอครับมีสามชั้นมีแมงกะพรุนแล้วก็มีข้าวโพดครับเราก็จะมีรสชาติให้เลือก2อย่างก็คือมีรสข้าวคั่ว
ครับ
อีสานหรือถ้าลูกค้าชอบทานแซ่บๆก็จะเป็นหม่าล่า
กำลังฮิตก็แล้วแต่ว่าชอบอะไรอยากลิ้นชาหรือเปล่านะฮะหรืออยากจะแบบกลิ่นข้าวคั่วตลบอบอวนในจมูกส่วนผมแน่นอนเลือกข้าวคั่วฮะ
เผ็ดๆใช่ครับ ใช่ๆ ได้เลยครับ
ผมขอลองเป็นกระพุนก่อน
แมงกะพรุนครับ
ขออนุญาตนะครับ ไม่ต้องจิ้ม
ครับ
ความกรึบของกระพุนแล้วก็แบบมีข้าวคั่วมาช่วยทำงานอร่อยมากนะครับแล้วความย่างอ่ะย่างพอดีรสชาติอร่อยแล้วนี่มีโหมีข้าวโพดด้วย
ใช่
ข้าวโพดอีกแล้วก็สันคอสามชั้นนะครับก็แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกอะไรครับหมาล่าผมไม่กังวลเลยกับพี่เล้งตรงนี้นะครับจากตรงนี้คือแบบอร่อยทุกๆจานแน่นอนนะฮะ
ครับ ถูกต้องครับ <chuckles> ครับ
นอกเหนือจาก อาหารตรงนี้แล้วเห็นอันนี้บอคืออย่างบักสีดาบักสีดาภาษาอีสานแปลว่า
<chuckles> ฝรั่งครับ
ฝรั่งนะครับไม่ใช่ชาวต่างชาตินะฮะหมายถึงว่าผลไม้ที่เป็นฝรั่ง
ถูกต้องครับ
เป็นฝรั่งแช่บ๊วยสูตรของที่นี่เอง
ใช่เราจะใช้เป็นบ๊วยสด3ชนิดครับผม
หลังจากที่แบบกินมื้อหลักเสร็จแล้ว ก็สักหน่อยหรือว่าจะแบบซื้อกลับบ้านก็ได้
ใช่ครับใช่
ผงบ๊วยแดงๆไม่จำเป็นเลยเพราะนี่คือบ๊วยของจริง
ครับ
อร่อยสุดอ่ะและนอกจากฝรั่งแช่บ๊วยนะครับเครื่องดื่มที่นี่เอาจริงอร่อยมากนี่คือน้ำส้มมะปิด
ใช่ครับน้ำส้มมะปี๊ดครับผมคือเราก็พยายามคิดว่า ผลไม้ไทยๆเนี่ยมีอะไรบ้างที่จะนำมาฟิวชั่นก็ไปเจอส้มมะปี๊ดแล้วก็มาทำเป็นอิตาเลียนโซดา ครับ
ความซ่าของโซดาอร่อยมากจริงมาแล้วรอเราอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ
จะเป็นเมนู จะเป็น toast ชาไทยถั่วตัดครับ
โอ้โหนี่อยู่ใน999
ใช่ครับ
ใหญ่มาก
<laughs>
โอ้โห
เซตนี้ 4-5 ท่านเนี่ยกำลังดีเลยครับผม
แต่นี้มาตบท้ายดังนั้นคุณกินอาหารคาวคุณเผื่อท้องไว้สำหรับ ของหวานด้วยนะครับ
ครับเซต999 บาทนะครับจะได้ 5 จานหลัก
ครับ
แล้วก็ 4 ไม้อีสานกายะเลือกได้เลยครับว่าจะเป็นรสชาติไหนหรือว่าเป็น วัตถุดิบอะไรแล้วก็ 1 ขนมหวานครับ
3-4 คนได้มั้งเนี่ย
ได้เลยครับ
นะฮะ
4 ท่าน 5 ท่านได้เลยครับ
4-5 คนก็คือกินได้นะครับ
ใช่ครับ
แต่เห็นพี่เล้งบอกว่าพิเศษสำหรับสามสีรีวิว
ใช่พิเศษสำหรับแฟนรายการ3สีรีวิวนะครับ
ครับ
เพียงบอกว่าดูรายการ3สีรีวิวเราจะอัปเกรดจากเซตจุ่มหมูเป็นจุ่มปลากระพงครับ
ครับ เพียงแค่บอกว่าดูมาจากสามสีรีวิว
ถูกต้องครับ
นะครับแจ้งกับทางร้านเข้ามานะครับ
ร้านสากลนครเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 11 นาฬิกาจนถึง 23 นาฬิกาครับร้านตั้งอยู่ตรงข้ามกับพุทธบูชา
ครับ
43 บางมดทุ่งครุครับพระราม
ฮะ
2 มีให้บริการแอป Delivery ทุกแอปเลยครับผมเบอร์โทรติดต่อนะครับ 0958074907 อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 0639981677 ครับ
เดี๋ยวเราขึ้นให้ด้านล่างตรงนี้นะครับนี่คือร้านอาหารอีสานฟิวชั่นที่ต้องการยกระดับอาหารพื้นบ้านให้สู่ระดับสากลจริงๆสามสีรีวิวการันตีร้านนี้อร่อยสากลนครครับ
ขอบคุณครับ